มีความคิดเห็นอย่างไร คนรวยอาจไม่ได้รับสิทธิ์นี้ เงินดิจิทัล 10,000 บาทจ่อปรับเกณฑ์ไม่แจกคนรวย สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube วันนี้ทางช่องนำข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก็ยังเป็นในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมให้กำลังใจทางช่อง ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ที่จ่อปรับเกณฑ์ไม่แจกคนรวย เงินดิจิทัลกำลังพิจารณาหลักเกณฑ์คลังเผยคนที่มีฐานะร่ำรวยอาจไม่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้นะคะ ประเด็นเรื่องการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ยังคงเป็นประเด็นที่มีเสียงสะท้อนจากนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เอกชน รวมถึงประชาชนต่อเนื่องทั้งการปรับเกณฑ์การแจกเงินดิจิทัลแบบแบ่งจ่าย รวมถึงการปรับเกณฑ์กลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวย ล่าสุดนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ระบุว่าแม้ในช่วงแรกของการรณรงค์แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะต้องแจกให้ทุกคน แต่เมื่อมีเสียงสะท้อนมาในฐานะรัฐบาลนะคะ ก็จำเป็นต้องรับฟังแล้วก็พิจารณา สุดท้ายการตัดสินใจนะคะ ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการชุดใหญ่ ที่จะมีลงมติ โดยอาจจะมีตัวเลือกให้กับคณะกรรมการในการตัดสินใจ ฉะนั้นขณะนี้นะคะยังเปิดรับฟังความเห็นแล้วก็สามารถปรับแก้อยู่ นอกจากนี้นะคะนายจุลพันธ์ยังยืนยันว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะไม่แบ่งจ่าย เหมือนนโยบายที่ผ่านมาของรัฐบาลเช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เป็นต้น เพราะจะไม่กระชากเม็ดเงินในระบบและการผลิต ดังนั้นจำเป็นต้องจ่ายทีเดียว เพื่อช็อตแรงให้เศรษฐกิจเกิดการกระตุกตัว ให้คนกล้าลงทุนประกอบอาชีพ สร้างการผลิตขึ้นมาให้การบริโภคที่เกิดขึ้น รองรับการผลิตเหล่านั้น แล้วมันจะหมุนตัวต่อขึ้นเป็นขั้นบันได เงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆ และอาจยกเว้นคนที่มีฐานะร่ำรวย ซึ่งอยู่ระหว่างการหาคำตอบว่าจำนวนเงินที่จะได้รับและจำนวนคนที่จะไม่ได้รับเป็นอย่างไร เนื่องจากต้องหาตัวเลขหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยเกณฑ์การวัดความรวยอาจดูยอดเงินในบัญชี หรือตรวจสอบรายรับต่อเดือน ที่สำคัญต้องเป็นตัวเลขที่พิสูจน์ได้ด้วย และที่สำคัญเป้าหมายของการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การช่วยเหลือ ฉะนั้นการลดจำนวนคนที่จะได้รับต้องไม่กระทบต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรับฟัง และการพิจารณาอยู่ ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ โดยอาจจะมีความเป็นไปได้ในการยกเว้นกลุ่มคนที่มีฐานะรวยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคำกล่าวนะคะของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้นะคะใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลย และท่านใดนะคะอยากให้ช่องหาข่าวสารในเรื่องไหนนะคะก็คอมเมนต์บอกต่อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่ยังไม่เคยกดติดตามทางช่องเลยนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ